สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน Oh my god ตอนนี้แอดมีข่าวใหญ่อีกแล้วทุกคนบอกข่าวใหญ่ตลอดเลย แต่มันจริงๆ ทุกคนช่วงนี้น้องลิซ่าของเรานั้น ไม่ได้แค่อยู่เฉยๆจ้าแต่แบบมีการดีลงานอะไรที่เราอาจจะคาดไม่ถึง อย่างเช่นข่าวนี้นะจ๊ะที่แอดกำลังจะมาฝากกันทุกคนหายใจเข้าก่อน หายใจออก โอเค พร้อมกันแล้วใช่ไหมพกยาดมหงไทยติดไว้ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่าต้องบอกว่าเวทีนี้เนี่ย เป็นเวทีระดับโลกอีกเวทีหนึ่งที่น้องลิซ่าของเราจะไปขึ้นจ้า ซึ่งมีการรายงานจาก Official เราของเราเลยนั่นเองนะจ๊ะ บน Twitter Facebook อะไรก็ว่าไปออกมาแล้วว่าน้องลิซ่าของเราจะเข้าร่วม Global Citizen Festival ในฐานะ Headliner ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ Central Park ของนิวยอร์ก ซึ่งน้องของเรานะจ๊ะจะมีการเข้าร่วมเพื่อทำการเรียกร้องให้โลกของเราเนี่ยดีกว่าเดิมสำหรับทุกคนนะครับ โดยดำเนินการวันนี้เพื่อรับตั๋วของคุณ เจอกันเดือนกันยายน ซึ่งเขาบอกว่าดีเวอร์มาก มีแผนชัดเจนออกงานนี่ก็แค่น้ำจิ้ม ยังมีคิวงานโชว์ใน USA อีกมาก คอยดูเถอะเริ่มตั้งแต่วันนี้ตื่นเต้นไปกับน้องลิซ่าของเรา Oh my god พอเขาบอกว่ามีอีกมากนี่คืออะไรจ้าเพราะว่าที่เกาหลีเนี่ยทำให้น้องลิซ่าของเราออกเวทีแบบจำกัดไง พอน้องลิซ่าไปที่อเมริกาก็จะออกกี่เวทีก็ได้ แล้วอีกอย่างอย่าลืมนะว่านี่ก็คือแผนงานหรือว่าเส้นทางที่น้องลิซ่าของเรากำลังจะตีตลาดเพลงโลก แล้วก็จะตีตลาดอเมริกาอยู่แล้วด้วย การที่เริ่มต้นเวทีแรกก็เป็นเวที Global Citizen Festival ซึ่งเป็นเวทีที่แบบอนุรักษ์โลกแบบทำให้โลกดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยซึ่งแอดไปอ่านข้อมูลมาจากอา Google ของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าเทศกาลนี้จัดขึ้นโดยองค์กรสนับสนุนระดับนานาชาติอย่าง Global Citizen โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเชิญชวนผู้นำโลกให้มาร่วมกันจัดการกับปัญหาต่างๆ บนโลกใบนี้อะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าเวทีนี้เวทีเดียวถ้าเกิดเขาบอกว่าผู้นำโลกเนี่ยน้องลิซ่าก็จะปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนที่มีแบบผู้นำต่างๆ หรือเปล่าอันนี้แอดไม่มั่นใจนะจ๊ะไม่ได้ไปติดตามเวทีขนาดนั้นแต่ก็มีภาพบรรยากาศเนี่ยมาฝากว่าเวทีค่อนข้างจะมีความสวยงามมากๆแบบวงกลมใหญ่ๆสีแดงๆทุกคนมายืนออกันอย่างกับโคเชล่าเลยทุกคนก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเวทีหนึ่งที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะจ๊ะเพราะว่าโคเชล่าก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนาะเวทีนี้ก็น่าจะระดับอเมริกานะแต่ชื่อ Global Citizen เนี่ยไม่น่าจะธรรมดาอย่างแน่นอนทุกคนโอ๊ยแค่ฟังก็ตื่นเต้นไม่ไหวแล้วโว้ย <laughs> เออแล้วก็ตอนนี้น้องลิซ่าของเรานะจ๊ะก็ไปโผล่ที่หน้าเว็บไซต์อย่างเป็นทางการ Official ด้วยเรียกว่าทำงานไวดีลงานเร็ว แล้วก็จัดการทุกอย่างแบบฉับพลันจนเราตั้งตัวไม่ทันกันนะแฟนคลับบางคนก็คงจะอ้าวอ้าวเดี๋ยวน้องลิซ่าไปที่นี่เหรออ้าวเดี๋ยวไปที่นี่โอลิมปิกจะไปไหมแล้วงานนั้นงานนี้อีกคือแบบตอนนี้คือทำตัวไม่ทันน้องลิซ่าไปประเทศนู้นประเทศนี้ คือเรียกว่าเป็นการโปรโมทที่ฮารุโหดมากๆเรียกว่าเหมือนแบบน้องลิซ่าเราอัดอั้นมานานว่าอยู่เกาหลีเหมือนโดนแบบไม่โปรโมทไม่อะไรทั้งนั้นไม่นู่นนี่นะห้ามไปนั่นห้ามไปนี่พอตอนนี้ฉันจะไปไหนก็ได้จ้าแกจะทำอะไรไม่ทราบไม่ว่าแอนตี้หรือใครก็ไม่มีใครมารั้งขาฉันไว้ได้อีกต่อไปอะไรเงี้ยทุกคนเข้าใจปะอิสระเกิดขึ้นได้ด้วยใจของน้องลิซ่าของเรานั่นเองที่เข้มแข็งมาตลอดอดทนมาถึงวันนี้ที่ร่างทองของน้องลิซ่าค่อยๆเปิดเผยออกมาให้สาธารณชนได้มองกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะใช้คำนี้ได้ไหมได้แหละทุกคนเพราะว่าร่างทองเนี่ยมีมาตั้งแต่ต้นปีแล้วตอนนี้ก็แบบ เริ่มฉายแสงมากขึ้นนะทุกคนเข้าใจไหมมันภูมิใจอะไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะจ๊ะเออแล้วเพื่อนๆคิดเห็นกับข่าวนี้ยังไงกันบ้างมาคุยกับแอดนิดนึงนะจ๊ะแต่ยังไม่พอมาไหนๆก็มาทั้งทีเรามีสถิติมาอัปเดตกันเพิ่มเติมกันจ้าเพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าของเราก็พาเพลง Rockstar เปิดตัวในอันดับที่ สอง บน Billboard Rap Digital Song Sales ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า oh my gosh ทุกชาร์ตขึ้นเป็นอันดับต้นๆทั้งหมดนั่นเองนะทุกคนนะ อีกสถิติต่อมาจ้าเพลง Rockstar ของลิซ่ากลายเป็นเพลงของศิลปินเดี่ยวในปี สองพันยี่สิบสี่ ทั่วโลก ที่มียอดเล่นการดูบน YouTube เร็วที่สุดถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้ง ซึ่งแซงหน้าเพลง Beautiful Things ของอคุณเบนสันบูนอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาก็เป็นนักร้องคนหนึ่งที่เออหน้าตาหล่อมากดูวินเทจนิดๆนะ ก็ต้องเรียกว่า อืมปลื้มปริ่มนะจ๊ะลูกสาวเรานะ แล้วก็อีกเรื่องที่น่ายินดีนะจ๊ะบน Facebook ตอนนี้นะ ปัจจุบันน้องลิซ่าก็มีผู้ติดตามเกิน สี่แสน คนเป็นที่เรียบร้อย ใครที่ใช้ Facebook ก็ไปติดตามเรา Official ของน้องลิซ่านิดนึงนะ แล้วก็ปิดท้ายไปด้วยความน่ารักจากคุณ Director Digital ของ อาร์ ซี เอ นั่นก็คือไม่ใช่ใครที่ไหนไกลจ้า คุณเมอร์ด็อกฮาร์ดี้ซึ่งเขาก็พิมพ์ข้อความบน Global Billboard อะเออทุกคนว่านี่เราเนี่ยเพิ่งจะเริ่มกันเองนะครับเนี่ยนะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็ขายได้อันดับหนึ่งไปเลยสิจ้ารออะไรทุกคนปรบมือ ภูมิใจ หัวเราะกับแอนตี้อีกแล้วทุกคน โอเค อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ก็จะมากันประมาณนี้นะทุกคนนะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ Super Thanks ทุกคนด้วยที่ทำการกดเข้ามากันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดใครกดเข้ามาก็จะไปขอบคุณถึงคอมเมนต์นั้นๆด้วยตัวเองกันเลยนั่นเองนะจ๊ะ ขอบคุณมากครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า